เป็นประตูทางเข้านะทุกคนบูทาสดวงงานนมัสการ์บูทาสดวงประจำปี2 0 4 4บทาสดวงเฟสติวัล2 0ร์เ24 สวัสด so ีท eh? ุกคนสวัสด go ีวันคอมทุกเพื่อนทุกคนวันนี้เขาจะไปประชาหลวงอนวันนี้รถติดแหะออนปะตตุสัะเรา i ลยตอนนี้ e มอยู่ปัตตุ o ั n ผม o ะไปปัตหลวง Festival วันนี้จะไปประชาดหลวงเพราะว่าไอทจจะไปสานยูบุจะทุ้คนมดก็เลยตามไปโกก์กแบงตามไปขี่รถจักรนะช่วงที่เป็นมงเลืกอนกลนงโดยจะหไลายนะทุกคน รถติดแคกพวกรถชัวรถเม่ติ่เลยเนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงปลายสิบห้าแล้วทุกคน now is 5.50 PM And a lot of tourists they came here in p a t t u s a i and right now is the traffic jam in Vientiane ทุกคนส่องยิ้งกันรถติด คลิปนี้ขอว่าองังกฤนเลยเนาะเพื่อคนอต่างชาติเบิ่งนำเนาะอ่านตงอยู่ข้างหน้านะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนท่าหลวงเนาะแต่พวกเขาชิ้ฟางรถก่อนเนาะเดี๋ยวย้ำแรงเน่อฝฟางใ,ใกล้หน็นะไ,ไ<ห>นด, <พอ S 2> ด้นะไปฟางรถนะก่อนอันนะี่แหไรนี่หมดฟากรถนะอันนี้ไรนี่แหละฟางรถก่อนนะทุกคนสองฟางนี้นนเนาะเต็มเลยฝากรถนแล้วเนาะทุกคนเนาะฟางกล่นแล้วเนาะทุกคน เลยยางมาเดี๋ยวไปซ่อไอเทอยู่ในนเนะเาะนาดกับองแด้มคนหนึง่งวันนี้ก้าวาชิมาเที่ยวกับเบบีได้นี่ เ้ากมชิม่ที่เาไม่ิเลยญาิไม่นลิดธาตุก่อนอันนี้มาก่อนนะทุกคนเฮ้ยสิงไดใช่เ่นเนาะนี่เนาะในบรรยากาศบุญธาตหลวงประจำปีสองพันสี่สิบนะทุกคม่าเรา干ะ เรื่น้องีน้องกระแทบแล้วน้องกระีแล้วรน้องจากที่จะปากกบอกคนั้นที่่บอกแป็ดีอ่าเลยเลยทองทีมาอ่าเอาให้ในที่นี้กับบางทีจะทหนก็ได้กกระทกน่อปากกะบอก เสียงกที่เกดครับงกนทำเ้ากากดูกับานกฮของาที่องเสียงเพีงเสียงเพงจะตีกันแล้วกันโยป่าลาที่าพวกเลยล่าป่าลาที่ก็มาได้เลยคนก็ก็เป็นีก็่ก็หลนได้ดู่เานีไหน่อันกันกอาด้วตอนนี่้างเสียงเพีงตีกันแล้ว เปนีนเราไปาแล้วนีคือาแนะอ่ากชิ้สคัญนอตกเมพร้สุือจล้ว้ิมาอ่าดสร่อยากรู้จาบ้านเมือแวะมาหาแวเลยสอบถามได้นอกจาอที่ว่าสินค้าที่อามาจาหน่ายอย่างตะานร่แก้วกับพิพเทือก็สามารถมาได้ กินกระแลำได้แหละเกตากินกระลลมนะอันนี้จะเป็นบูธเนาะทุกคนเนาะจะเป็นบูธต่งางๆพวกขายเครื่องขายของเนาะและ้วเขาจะเว้าญาติกันเว้านะแล้วมันจะเสียงดังเนาะทุกคนเสียงโคตรดังใช่ไหมอันนี้จะเป็นทางเข้าบนยอหลวงเนาะทุกคนเอาไปซอกินก่อนป่ะอ่าเอ้ยมังเกาไปซื้อน้ำก่อนกินก่อนเอา้าเขาจะปิดใช่ปะปิดแดงนะเขาจะปิดแดง หรือว่าย่างให้มันเมื่อยกันไหมจะกินไหมเาแบบนาะภายในก็จะเป็นบูทน้องทุกคนบูทเบียร์ตะกี้นี่วัยรุ่นตอนทุกอายมากมาเนี่แยแหละบูเอา้าวัยรุ่นมากมา,กม,ามากินเบียร์ยังเดียวน้องทุกคนเด็กเข้าไปก,จไกนะ็จะได้กวาดนะจะได้กวาดจะต้องกวดนะจะมีน้องๆเฮียรมากวนาดอันนี้เป็นประตูทางเข้านะทุกคนบูทชาดวง งานมรสกการพระทานหลวงประจำปี2024พระราหลวงเฟสติวัล2024จะเป็นประตูแคนเราทุกคจะมีน้องนักึกษามากวดนีาา้ จะเว้าดังเราเพียงกินเว้าดังสาวพันกิฟไี่เป็นแบนนท,ที๋ยวถ่ายที่เขาที่เข้าไปในเราทุกคนตอนนี้ถ่ายถ่ายุกรอ Thank you

นอนาบังตันเซ็ตนอทุกคนจะเป็นตกวานนี้ที่เข้าไปไในกันทุกคนไอ้เชกับแหวกับก่อนะคืเข้ามาแล้วน,นี่ประตูเข้า ต่างจาาเมื่อที่เขามาตอนนั้นเลยนะเมื่อนั้นเป็นวันวันที่เจอกเขามาเมื่อนี้เป็นวันที่สิเอ็ดนะทุกคนไป a lot of people here during the Chalong festival and they have the big stage the main stage นั่นจะมีเวทีใหง่อยู่นเาทุกคนเวทีใหง่อยู่นแล้วก็จะแบบไวโซศิลปะโซนไอทอดโซตอออทลทัศน์น เบืองชาตหลวงตัดตมกันบ้างนะทุกคนนี่เนาะก็จะมีพวกขายเครื่องอยู่ในที่เต็มเลยเนาะเราจะซ่อมอยู่นะตอนนี้คเราจะซ่อม่อนอยู่ทุกคนอยู่เวทีไง มืัอนี้ก็เฉพาะที่รอหลายเนาะทุกคนเพราะว่ามีเรียกอยู่สตูดิโอเขาจะไปสตูดิโอเอาไว้อีกคลิปหน้าซะเอาไว้รอกับผู้สาวเนาะมืัอนี้แบบไอเทสวันมาเนาะมาถ่ายคลิปคลิปเรียกเราแหละก็เลยมากันกัสิผมมีเวลาอยู่ดนเนาะทุกคนมาถ่ายให้ทุกคนเนนบนิ่งนี่บรรยากาศเนาะ งามนะทุกคนงามคือเก่าเหนื่อยเหนื่อยหน่อยหน่อยเสียงไหนอีนะกูเสียงไหนนี่หนัเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปลอง ก็มีคนใส่สุดลาวมาถ่ายรูปไลน์นะทุกคนเลยสูตรนี้ไม่ไหนะวันนี้สาวตูรีสาวตูรีแฮมปิซาเป็นเอ็มซีสูตรชิลูข่าววันนี้มื้อแท้นะมื้อวันที่สิบห้านะคนจะติ่มก่านี้่ทุกคนอันนี้ยังยังธรรมดาอันนี้ยังธรรมดานะทุกคนจะมีชูบดอกไม้ให้บูซาเนาะที่นี่แล้วเอาไปกลาบไ้ มัจจัยจนหลายระดับการใช้ป <royable> ุ๋ยในโยมทีเป็นสายพานสัตดังมากทำสุงพรในออกค้เดือนาโนทำโมทนามาแล้วสามแสนสี่วันโมทนาระดาบสุกพรออกโค้งเดือนโมทนามาแล้วสามแสนสี่ค้ายนีอยู่ทั้งข้างัถ่ายเครื่องเต็มนทุกคนตารามทิ้งไก่งลกินเต็มเลยเนาะ ปโซนที่วามีฮองสซิงหรือว่าซิงซาสวรรค์ยวฟานนี้นะคนอยู่ัวอมือของตอนหนังท่านหลวงนะและหลังท่านหลวงก็จะมีเมนบูเต็มนะทุกคนเรามีเวลาวา่างซอกกับมารัคเบีบีกันะกนะสุดท้ายจนะต้องน่าไรไปไทยอี่สือน้อยนิงก่อนีเหรอไปย่างไปอะไรกัน ตอนแรกว่าชิกับเลยได้มีเบียร์กันหนิได้เข้ามานะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เหีวพิพิเกอันนี้ไมาเฮ็ดเบียร์อันนี้เฮ็ดเบียร์ยังบไปเลาะดีเนาะทุกคนไปไปเอาเดี๋ยวเข้าไปอีก <c oughs> แบงค์ยื้อ <c oughs> <c oughs> เอ้าเข้าเ <c oughs> ข้าแลนะ้วทุกคนเนาะ เพราะว่ <laughs> าตอนแรกชิมมาแบบมาทายบรรยากาศหน่อยหนึ่งนี่ยทุกคนแบบได้ทายใส่มาชิมาเนาะทีนี้เอาเวลาคาเวียงเราทุกคนเนาะอันพอดีก็ศิลปินจากประเทศไทยมาอย่าง PAP Man a h o p e n ก็จะมาเนาะก็จะมาแต่ไทยเอากระเลซี่ไปสตูดิโอกรเลยว่าบบโบมีเวลารอาะโดดเนาะทุกคน ออหันยาครับีโอ้จะไปมาเลเซียมาเป็นจังได๋ You good โอ้คักอ่าคักอ่าผู้ No, I, เ I, I like my girlfriend. Oh, your girlfriend? Oh, yeah, yeah. Abu Samali? y o i k You like? อยู่อยู่ไรครับอันตัเจโอตัเจโอ้ตัเจปะ <Yeah. S 2> มาเลเซียเนี <Yeah. S 2> ่ยอ๋ออ่ะกัจกัจอ่ะเดี๋ยวเนะขาเหากันไทยคลิปไหนเชนทุกคนพวกเขายังไ่เล่นหรอกเพราะวันนี้มันพิชีเปิดงานนะทุกคน,ม,นมาสแาากประพัดวงโอ้โหคนคน,คนใส่ชุดลานะหลาย อยู่ไร่พี่กายมารอป่ะพี่กายมารอป่ะอ๋ออยู่ไร่อยู่ไรน้ทุกคนบุญ่านหลวงดูใกล้อันนี้ก็แตงตัวเลานะเด็กๆทุกคนเบ่งอานอกาหยเบ่งเด็ อันนี้มันอย่างงานนมัสการแบบุญพระธาตุหลวงงานวางแสดงธาตุหลวงเฟสติวัลเอ็กซิบิชันอียงป่ะเอ็กซิบชันแฟร์สลายมือเวียนเทียนจะเข้าไปในไปเวียนอยู่ในเนาะทุกคนเข้าไปในธาตุหลวงเวียน แล้วคนจะเต็มไปเบิดอยู่อยู่นี่คนจะเต็มไปเบิดเลยเมือนี่คือว่าเป็นวันที่11วันที่15นะทุกคนนะเวียนเทียนเนี่ยแล้วก็จะมีอันแมซีเนาะมาให้มาเขียนอยู่อยู่ทางข้างพระเจ้าไซเซนธาศิลานะทุกคนเนี่ยจะมีอัน

You, uh, if you go inside the chat long, you should uh, wear the loud skirt. Uh, it's uh, polite. Oh! I can put the masu unit on the phone like a how fine. Why? Okay. ผู้ชายก็ต้องใส่ขาเาเนาะทุกคนแล้วบอให้ใส่หมวกหมวกหมวกสิบอให้ใส่นะทุกคนยูุ่ก็จะเป็นแบบโซนพระเนาะทุกคนไปมัดแคนแล้วก็มีห้านอาหารนะยูมาครับอวัวแนเมาตั้ง con thai hộp cả mi biết nhau no, thì thai hộp là gặp pin to to với đấy thì thai kịp giúp when when will you content here than uh, luôn today today oh no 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 today today you see uh, thai artist they came here you no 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 uh, pep Yeah, be. Uh, you, uh, studio? Yeah, yeah, yeah. Okay. ว่าเอาเว้น uh, ย่าคาแฟนิวที่ here ใช่ใช When w ว l l y ิ u b r i n ง today today โอ้ today ่โ yeah. oh. uh, uh, today วันีอื่น tomorrow โ uh, อ tomorrow ลืมไป no today tomorrow uh, today and r ด้อดีดแล้ว่จัมปะซักอ่าใเป็นคนไทยอาคลิปใหไเทุน่เ yeah. พรกเขาโบมีเวลาหรอ <Yeah. S 1> ว่าศิลปินไทยมา <Yeah. S 1> เลยมันจะเล่นแบบเข้ามา,นาหน่อยนึงทุกคนคนหน่อยนึงแล้วเต็มเลยแป๊บเดียวไปท่รอเดี๋ยวเ <Yeah. S 3> ขาจอบเป่าแคนนะทุกคนนะเริ่มเวทีเริ่มเปิดแล้วเป็นคนก็เต็มแล้วนี่ทุกคนจะโชว์แบบอ่าฮองเพลงหรือว่าแบบดนตรีพื้นเมืองนะทุกคน เปาแค่นะทุกคนกระดอนล้ำก็ต้องทุกันเป็นก้อนลำเสงควงแต่ต้องพวกเขามีตัใหม่มาเป็นกะันอีกหนึ่งอย่างที่าสามารถซุบกระเด็นได้ ดเอาเปตีกำลังเดยนละกายสามารถมส่งกินได้เลยใส่ดอกกไดแเช้ตัวนี้เป็นเอสกาแฟไอซ์มาตัวนี้เราเอาผลิตได้มาซื้อเซื่อ่าปลูกในจังหัน่านไปแล้วนะทุกคนนะปุ๊เป้าร้อยไปแล้วอ๋อเชดายนอนน้าจะขาดทุเลย อันนี้ก uh ็เป็นอีกั้งข้างแล้ทุกคนเนอวื่นเาะจะกอยนพื่อว่าไปรุ่นครับจไปฟาายู่ภาคุณจะเป็นชัดปุ่เป้าอย่างทุกคนแล้วก็จะโซนอยู่พุ้นคือกันเนาะก็มีพวกเครื่องไข่ลายเนาะทุกคน ไปซานผมเป้ากันเนาะก่อนเลยซ้อมก่อนซ้อมก่อนมากับผู้สาเลยต้องซ้อมก่อนเนาะทุกคนเพื่อโซ่กระพุาเมื่อนี้มันเป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะคนกันยังบ่บลาณขนาดทุกคนก็มีสัตว์บ่ปักราคาเริ่มห้าสิบเลยนะลุยปะตูลุยประตูล้วทุกกระต่ายตัวใหญ่ได้ อ๋อยืหันกันยังไงได้โอ้สาวว่ะหน้าหักไ้สักคนสักเพลงก็ได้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 ักเพลปักไปนะซักเพลงปักปักไปไปมาเอาไปมาเอาบุญกระจายเลยบุญกระจายเลยนะ ก็จะมีบูธไปรุ่นเนาะทุกคนเนาะบูธเบียร์สหลายไปรุ่นก็นจะมากมาประมาณนี้ถ้า <c oughs> ว่าเป็นมือแท้นาะจา้าไานเขาจะกับปิดทางตัวนี้ทุกคนตัวนี้จะบอกให้เที่ยวเนาะ <c oughs> <c oughs> โอเคนะโอเคนะล้นหน้ามาอีกอ่ะยุดอาอเป็นยุสวรนะทุกคนอะเป็นแนสวรสเตเดอ ทั้งป้ายทองทั้งายแดงทัเนาะ้งจะได้ะไเรื่องของคลยนะคะทั้งป้ายทอง้งป้ายมามไเดี๋ยวจะหยอยนนนยอยนําเสนอโปรโมชั่นดีๆสิ่งดีๆจะ LTH มาฝากมาตอนเห็นกับลูกค้ารบุ่เนาะเ้นวเทศกายนามสกัดชาตหลวงเวียงจันทร์ขอบประจําปีสองพจีจับน้ำสเต็ปน้ำตาลเมื่งวันที่หกันไปเลย ออกมานอกแล้วใครึ้นในน้อทุกคน,เ,น,นเริ่มสบายหูเนาะบรรยากาศบุญกับประมาณนี้นาะทุกคนล้มกันอีบวกยิน้เนาะแด้แหกปากใช่กันท้องตั้งห้องใช่กันตั้งแบบไร่ที่เชียงต่างกันพวกแบบ ถ่ายเครื่องเนี่ยทุกคนในี่นี้เนาะมันเะนาะเอาของจิบของแชมเดี๋ยวพวกเขาการ์ซ่ออกไปสตูเนาะทุกคนเดี๋ยวซ่องเบบี้ซ่องามาถ่ายคลิปหน้านบ,บ่อนั่นตรงนี้เป่าดังเลยนี่อันนี้ก็เป็นบอลจอดรถเนาะซีเนีชยขาดลวงทุกคนเพราะเขาฝากอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งสาวพันกิบนะทุกคนแ,คนแตเกือบอหนึ่งดอลลาร์คันหนึ่ง Uh, it's called for parking but motorcycle is uh, almost 1 n e g r e a d l a r ถามมือแท้น um um> ี um ่แห้งหลายมือแท้นี่แห้งหลายนี่คนตึมเลยเต็มเลยเอารถลเฮาก็สิออกไปเนาะทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศนะทุกคนอยู่ใกล้ๆท่าหลวง่วงนี้ก็จะรถลายนะเหมืงองบนจอดรถกับไลลายเนาะสา0ันกีบนะทุกคนนะั่งบนจอดรถถ้าเป็นรถใหญ่นี่ต้องได้จอดไกลแล้วก็ได้ฟัง่อนนะทุกคนขี่รถจ้างมานี่คือสบาย่ทีชุดบุญอ๋อรถรถไม่ให้ขึ้นเลยดิ แมนเริ่มแต่นี่เนาะทุกคนจนมามองแถวซาตบุ๋มเป้าเนาะขับไปจอดรถจอดรถก่อนจงเขาจอดเห็นไกล้สุดแล้วใกล้ที่สุดแมนจอดรถอยู่ซีแยกท่าหลวงเนาะทุกคนเห็ว่าโอเคสุดสำหรับคลิปนี้ก็ล่อปุ่นนะทุกคนล่อหน่อยเดียวเพราะว่าลอหลายเขาได้เดี๋ยวเบบี้เครียดก่อนเนะถ้าลอก็มีต้องรอกับเบบี้ทุกคนถ้าเขาไปลอหลายเขาทายคู่อย่างเดีมันชีบอเซไพ่นะจ้าวขันทีทำเลยกับดิซิวประ พวกเขาก็เลยแบบบป็นล,อล้อลายประเด็นก็นคือมาให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะทุกคนคือว่าบุนท่านหลวงก็เป็นจริี่เนาะเนาะมืดได้นี่เนาะคลิปนี้ก็ถือว่าบุนท่านหลวงอ่าเบสิกซะอ่าที่ว่าจริงๆเลว่าถือว่าถ่า,ถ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 า,ายให้ยังบระเทถ่ายมืดยังมีหลายโซนเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดีย๋ยวทุกคนเดี๋ยวที่ทายเดี๋ยวซอกผู้สาวมา,าถ่ายเนาะท่าน้สาวมาให้ถ่ายกับประเทศไทยเนาะ ดีใจบรรยากาศนะจเบิงทุกคนเราเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนถามว่ามาเที่ยวอยากแนะนําให้มาก่อนมาก่อนแบบเข้าไปเดินน้ำมาก่อนโอเคถ้ามาซ้อนนี่ก็ยังได้อยู่ซ่องนี่ช่วงก่อนฮอตอันจากสามสี่วันนี่โอเคถ้าเป็นมือแท้ๆเลยบอกเลยคนไล่ไหลายทุกคนใช่เนาะเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายมันก็้ชิมืดเนาะขับรถไปไปฮับแขกก่อนอ่าศิลปินไทยมาเนาะก็เลยบนบริเปวณลานเนาะเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย GoPro stop, stop capture.